เอาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีในการฟาร์มขนสัตว์เนาะซึ่งเพื่อนๆนะครับอาจจะมองข้ามไปนะเพราะว่าไอ้ขนสัตว์เนี้ย เราสามารถซื้อได้นะครับตามร้านค้าไม่ว่าจะเป็นเมืองชิงเหอหรือเมืองไคเฟิงนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้กล่องกล่องเนี้ยนะครับเราสามารถไปซื้อได้เนาะมันจะรีทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับตามร้านค้าต่างๆมันจะต้องใช้เงินในการซื้อเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมจะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ ในการไปอัพนะครับ ได้ขนสัตว์มาเนี่ยฟรีๆนะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่สองโหมดด้วยกันนะครับผมก็คือ solo mode ของเรานั่นเองนะครับจะรีทุกๆนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือถ้าเป็น online mode นะครับจะรีทุกๆห้านาทีนะซึ่งในที่นี้นะครับผมจะพาไปฟาร์มในโหมด online mode นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเร็วกว่ามากๆเลยนะครับผมวิธีนะครับในการฟาร์มก็ง่ายๆนะครับ อาหารนะครับสำคัญที่สุดเนาะในการฟาร์มวันนี้ผมก็จะมาบอกด้วยนะครับว่าอาหารที่เราต้องใช้เนี่ยเตรียมไปก่อนที่เราไปฟาร์มเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราวาร์ปมาที่เมืองไคเฟิงนะฮะ อยู่ประมาณนี้ของแผนที่เนาะเมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับผม ให้เราเดินตรงไปเลยนะครับก็จะเจอผู้หญิงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะฮะ ให้เราไปคุยกับเธอนะครับ พอมาคุยแล้วเนี่ย มันจะมีอาหารนะครับขายอยู่เนาะ เห็นไหมฮะมีจานละสิบห้ากับห้าสิบนะครับให้ซื้อจานละห้าสิบไปเลยเนาะซึ่งจานละห้าสิบนะครับแล้วก็ได้อัตราในการล่านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งมันจะดีมากๆเลยให้เราซื้อไปเลยนะครับผมเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับของนะครับก็จะอยู่ในกระเป๋าเราเนาะ ให้เรากดดูนะครับก็จะเป็นอัตราในการล่านะครับบูสต์ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะภายในสิบนาทีนะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ด้านล่างของเรานั่นเองนะครับผม
呀，
ทีนี้นะครับ
少侠来了，
การที่เราจะล่าสัตว์นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะฮะผมจะพามาดูนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับผมเอาละครับตามมาเลยครับผม
要喝点什么吗？
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน online mode แล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เรานะครับกดไปที่แผนที่นะแล้วให้เรานะครับดูทางขวามือนะครับมันจะมีรูปใบไม้อยู่นะครับผมให้เรานะครับกดไปที่รูปสุนัขจิ้งจอกเนาะซึ่งขนที่เราจะมาล่าวันนี้ก็คือขนของกวางตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะใช้ในการอัพ status ของของเยอะมากๆเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมาจ่ายเงินซื้อแม้แต่บาทเดียวนะครับให้เรานะครับวาร์ปมาที่เสาหินตรงนี้เนาะในเมืองชิงเหอนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับของเมืองชิงเหอเนาะ แล้วจุดที่ผมจะแนะนำนะครับในการไปฟาร์มก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมีกวางอยู่เจ็ดตัวนะครับซึ่งมันจะเยอะมากๆเลยนะจุดนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ให้เรากด follow ไปเลยนะครับผม อ่านะฮะ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์มานะครับให้เราเดินตรงไปเลยเนาะ อ่าก็ให้เรานะครับทำการโจมตีได้เลยนะครับ เราจะใช้ธนูหรือว่าจะใช้ร่มก็ได้เนาะซึ่ง อ่าธนูหรือร่มครับก็พอๆกันนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมจะแนะนำให้ใช้ร่มมากกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องอ่าเสีย เสียทรัพยากรนะครับในการไปคราฟลูกธนูนั่นเองนะครับผม ยิงมาเลยเนาะ โอเค โอเคแล้วเราก็เก็บได้เลยครับ ครับเมื่อเราเก็บครบแล้วเนาะเราก็ใช้วิทยาตัวเบานะครับอ่าให้ไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยครับ กระโดดไปแล้วครับข้างล่างขวามือนะครับมันจะขึ้นว่าให้เรากระโดดครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรขึ้นนะครับแล้วเราก็ลงมาอีกรอบนึงนะครับ เนาะ ทีนี้นะครับเมื่อเราลงมาแล้วครับกวางจะรีเห็นไหมฮะกวางก็จะรีขึ้นมาใหม่นะให้เรานะครับฟาร์มต่อได้นะครับฟาร์มต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะแบบนี้นะครับผม เนาะ เห็นไหมฟาร์มอ่ากวางก็จะเกิดใหม่นะครับให้เราครับก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงมาเนาะ จะเป็นการฟาร์มโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับในการไปซื้อของรายอาทิตย์เนาะ ซึ่งเงินก็สำคัญนั่นเองนะครับผมก็ไปใช้ในการอัพ อ่าของต่างๆได้ดีกว่า ส่วนการฟาร์มก็ใครมีใช้แค่เวลานะครับในการฟาร์มเนาะก็ขึ้นไปใหม่ครับอีกรอบหนึ่ง ครับให้มันสูงเกินร้อยอ่าร้อยห้าสิบสามเมตรนะพอเสร็จแล้วเราก็ลงมา เห็นไหมกวางมันก็จะเกิดมาใหม่ครับแล้วเราก็ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครมีคำถามนะครับคอมเมนต์สอบถามได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไม้ฟาร์มหินนะครับก็ติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ